หมู่บ้านที่ผมสามคนเด็กๆตื่นเต้นมากเพราะเป็นหมู่บ้านดารา ในซอยผม ออกไปนิดเดียวเองจะเป็นบ้านของคุณจอห์นนี่แอนโทนี ถัดมาติดกันเลยฮะเมื่อก่อนตื่นเต้นมากแบบเฮ้ยมันคืออะไรกันตากชุดหางเครื่อง ตากชุดที่มันเลี่ยมเพชรเลี่ยมทองเต็มไปหมดโอ้โหแบบตากอยู่เต็มหน้าบ้านไปหมดเลย ผมก็ไปดูมีแม่ยกพ่อยกไปอยู่หน้าบ้านไปเสียบแบงค์ใส่รอพบขวัญใจของเขาพ่อแม่บอกว่าลูกรู้จักไหมเนี่ย สุริยาชินพันธ์ไม่ทันกันหรอกใช่ไหมครับสุริยาชินพันธ์ทันนะฮะขอบคุณครับ ขี่บีเอ็กซ์ตามบีเอ็กซ์ฮะจักรยานบีเอ็กซ์ฮะจักรยานแฟนฉันเมื่อก่อนเด็กๆไปดูไปดูลอดรั้วเขาคนที่บอกว่าเป็นพระเอกดังมากผมดูอยู่ตั้งหลายเป็นหลายเดือนเป็นปีก็ไม่เคยเจอเขาบ้านของคุณทูลเจริญทรัพย์เมื่อก่อนดังสุดๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารั้วติดกันเลยไม่ต้องลุ้นเห็นครบทั้งวงผมอยู่รั้วติดกับคุณนครเทพสุภาพรแก้ววงแกรนด์เอ็กซ์ เห็นทั้งวงของแกรนด์เอ็กซ์เห็นน้องโกน้องเต๋ตั้งแต่เด็กๆมันก็เลยกลายเป็นว่าผมสามคนก็เริ่มร้องเพลงเล่นดนตรีก็เพราะวงแกรนด์เอ็กซ์นี่แหละฮะ วันนี้ผมถือว่าเหมาะสมที่สุดที่ผมจะเล่นเพลงแกรนด์เอ็กซ์ให้กับวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับนี่ถือว่าเหมาะมาก
แล้ว จะบอกว่า หลังจากหมดช่วงวง Grand X ไปกับในหมู่บ้านเสรีก็ได้มี ก็คนมีชื่อเสียง ตอนนี้ยิ่งมาอยู่ใกล้ๆเลย ผมราชมังคลาคุณจันทร
อ๋อครับผม ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานนี้ผมต้องขึ้นเวทีด้วยนะฮะนี่ขอจองคิวไว้แล้ว ใครคิดถึงเพลง Grand X เชิญวัยรุ่นปรบมือต้อนรับเพลง Grand X ได้เลยฮะ ถ้าหัวใจ พี่มีปีก จะปลุกบิน ไปมอบให้เธอ แม้จะอยู่แสนไกล เมฆสีดำวับวาวดังดิน เดี๋ยวก่อนผมร้องผิดเลยเพราะว่ามีการชนแก้ววายกันนะฮะถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยผมพอชนปุ๊บเขาจะบอกเลยว่าอ่าสุดเลยไปตะกี้สุดซอยสุดยอดจริงๆปรบมือกับการชนไวน์สุดซอย เมฆสีดำวับวาวดังดิน จึงทวิน ตราตรึงซึ้งใจ อยากใช้ชิด นวลเงานอนเคียงใกล้ พี่กลัวใคร พาเอาไปแดดรอ ถ้าหัวใจ พี่มีปีกบิน จะโผบินบินไปคว้าจอ โอบกระซิบ แนบเนื้อร่วมห้อง รักสองเรา คงสุขนิรันดร์ ผมขออนุญาตเพิ่มเกียรติทุกท่านหน่อยนะฮะมันเหมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตเราขออนุญาต ขอบคุณคนดูทุกคนบัตรขอบคุณมากนะครับ น่ารักที่สุดเลย ถ้าหัวใจ พี่มีปีกบิน จะ บินไปหาเธอ อ้อมกอดเธอ ทำล้นเอ่อ ไปมอบให้เธอ แม้จะอยู่แสนไกล ไม่สำคัญ ว่าว่าเรา จิตจะบิน ตราตรึงซึ้งใจ อยากเชยชิด นวลน้องนอนเคียงใกล้ พี่กลัวใคร คว้าไว้แนบคอ ถ้าหัวใจ พี่มีปีกบิน จะโผบินบินไปคว้าจอ โอบกระซิบ แนบเนื้อร่วมห้อง รักสองเรา คงสุขนิรันดร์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  ใครจะบอกว่างานดีๆแบบนี้ไม่มีเสียงกรี๊ดวัยรุ่นกรี๊ด เป็นเสียงกรี๊ดที่วัยรุ่นที่สุดในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเป็นเกียรติมากครับ เห็นไหมครับ มันยิ่ง confirm และตอกย้ำเลยว่าตั้งแต่ต้นจนจบในวันนี้ของเซอร์เนสสินเจริญ เราจะต่อต้านเพลงวัยรุ่นทุกรูปแบบนะครับ เราจะไม่มีเพลงคลาสสิกกันอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย